โรงพยาบาลโกสุมพิสัย ร่วมกับเอราวัณเอ็ดยูเทนเมนต์ทีมภูมิใจเสนอ โครงการพัฒนาพฤติกรรมบุคลากรสู่การบริการที่เป็นเลิศ ยี่สิบสองถึงยี่สิบสี่ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก
หากชีวิตที่
ณ เชียงคานริเวอร์เมาน์เทนรีสอร์ท
จงก้าวไปพร้อมกับความหวัง
อำเภอเชียงคานจังหวัดเลย
รวมกำลังใจให้เต็มพลัง อย่าหยุดยั้งแม้
การละลายพฤติกรรมและการสร้างทีมงาน โดยผู้ช่วยศาสตราจารย์ ดอกเตอร์ชัชวาล รัตนพร
ต่างชีวิตก็ต้องดิ้นรน ถึงหมดแรงก็ต้องอดทน ฝ่าลมฝนให้ถึงจุดหมาย หากความฝันนั้นยังพอมี ชีวิตนี้ต้องลุกขึ้นใหม่ ยืนหยัดสู้และกล้าฝ่าไป ฝันยิ่งใหญ่ยังเป็นของเรา ยิ้มสู้ชีวิตลิขิตเอง อย่าไปเกรงปัญหาใดๆ แม้ปวดร้าวจงสู้ต่อไป ฝันยิ่งใหญ่คงเป็นของเรา หากความฝันนั้นยังพอมี ชีวิตนี้ต้องลุกขึ้นใหม่ ยืนหยัดสู้และกล้าฝ่าไป ฝันยิ่งใหญ่ยังเป็นของเรา ยิ้มสู้ชีวิตลิขิตเอง อย่าไปเกรงปัญหาใดๆ แม้ปวดร้าวจงสู้ต่อไป ฝันยิ่งใหญ่คงเป็นของเรา หากความฝันนั้นยังพอมี ชีวิตนี้ต้องลุกขึ้นใหม่ ยืนหยัดสู้และกล้าฝ่าไป ฝันยิ่งใหญ่ยังเป็นของเรา ยิ้มสู้ชีวิตลิขิตเองอย่าไปเกรงปัญหาใดๆแม้ปวดร้าวต้องก้าวต่อไป ฝันยิ่งใหญ่ยังเป็นของเรา ฝันยิ่งใหญ่จะเป็นของ
การพัฒนาสมองสู่การปรับเปลี่ยน Mindset และเพื่อการบริการที่เป็นเลิศ โดยดร.ธนากิติศรีวรพันธ์ การพัฒนาบุคลิกภาพภายนอกสู่การบริการที่เป็นเลิศ โดยอาจารย์ประเสริฐชมมร
หากชีวิตที่พอทนไหว จงก้าวไปพร้อมกับความหวัง รวมกำลังใจให้เต็มพลัง อย่าหยุดยั้งแม้จะมืดมน บนถนนของการต่อสู้ ต่างชีวิตก็ต้องดิ้นรน ถึงหมดแรงก็ต้องอดทน ฝ่าลมฝน
กิจกรรมตะลุยแดนมหัศจรรย์เป็นการเรียนรู้ผ่านฐานความรู้แปดฐานเพื่อนำไปบูรณาการสู่การบริการที่เป็นเลิศ
ยังพอมี ชีวิตนี้ต้องลุก
ฐานสุภาษิตปริศนา
สู้และกล้าฝ่าไป ฝันยิ่งใหญ่
วัตถุประสงค์เพื่อพัฒนาการสื่อสารในการบริการ
ยิ้มสู้ชีวิตลิขิตเองอย่าไปเกรงปัญหาใดๆแม้ปวดร้าวจงสู้ต่อไป
ฐานปิดตาฝ่ารัตติการ วัตถุประสงค์เพื่อสร้างภาวะผู้นำและผู้ตาม ฐานบ้านของฉัน วัตถุประสงค์เพื่อสร้างความรักความภักดีให้แก่องค์กร
ชีวิตนี้ต้องลุกขึ้นใหม่ ยืนหยัดสู้และกล้าฝ่าไป ฝันยิ่งใหญ่ยังเป็นของเรา ยิ้มสู้ชีวิต
ฐานทอร์นาโด วัตถุประสงค์เพื่อต้องการให้ผู้เข้ารับการอบรมเข้าใจถึงการทำงานอย่างเป็นระบบเพื่อสร้างความลื่นไหลในการทำงาน
คงเป็นของเรา หากความฝันนั้นยังพอมี ชีวิตนี้ต้องลุกขึ้นใหม่ ยืนหยัดสู้และกล้าฝ่าไป
ฐานระฆังสวรรค์ วัตถุประสงค์เพื่อให้ผู้เข้ารับการอบรมรู้จักเสียสละและจะไม่ลืมผู้ที่เคยมีบุญคุณกับตนเอง
ปัญหาใดๆแม้ปวดร้าวจงก้าวต่อไป ฝันยิ่งใหญ่ยังเป็นของเรา ฝันยิ่งใหญ่จะเป็นของ เรา
ฐานรถไฟฟ้ามหานาเธอ วัตถุประสงค์เพื่อให้ผู้เข้ารับการอบรมรู้จักเอาใจเขามาใส่ใจเราและเห็นใจผู้อื่น ฐานปมปริศนา วัตถุประสงค์เพื่อให้ผู้เข้าร่วมรับการอบรมได้รู้จักแสวงหาวิธีการแก้ไขปัญหาและสร้างนวัตกรรมในการแก้ไขปัญหาขึ้นมาเพื่อใช้ในโอกาสต่อไป
ใจให้เต็มพลัง อย่าหยุดยั้งแม้จะมืดมน บนถนนของการต่อสู้ ต่างชีวิตก็ต้องดิ้น
ฐานพัฒนาสมองด้วยสองมือ วัตถุประสงค์เพื่อต้องการให้ผู้เข้ารับการอบรมรู้จักการสื่อสารและมีการประสานงานในการทำงานร่วมกันกับผู้อื่น
หากความฝันนั้นยังพอมี
หนึ่งองค์กรหนึ่งซอฟต์พาวเวอร์ วัตถุประสงค์เพื่อให้แต่ละแผนกได้สร้างเสน่ห์ของตัวเองเพื่อดึงดูดสำหรับผู้เข้ารับบริการ
ของเรา ยิ้มสู้ชีวิตลิขิตเอง อย่าไปเกรงปัญหาใดๆ แม้ปวดร้าวจงสู้ต่อไป
การประกาศนโยบายองค์กรคุณธรรมสร้างสุขเพื่อเป็นการประกาศเจตนารมณ์ในการต่อต้านการทุจริตคอร์รัปชันทุกชนิดของโรงพยาบาลโกสุมพิสัย อำเภอโกสุมพิสัย จังหวัดมหาสารคาม
หากความฝันนั้นยังพอมี ชีวิตนี้ต้องลุกขึ้นใหม่ ยืนหยัดสู้และกล้าฝ่าไป ฝันยิ่งใหญ่ยังเป็นของเรา ยิ้มสู้ชีวิตลิขิตเอง อย่าไปเกรงปัญหาใดๆ แม้ปวดร้าวจงสู้ต่อไป ฝันยิ่งใหญ่คงเป็นของเรา หากความฝันนั้นยังพอมี
โรงพยาบาลโกสุมพิสัย อำเภอโกสุมพิสัย จังหวัดมหาสารคาม พร้อมทั้งทีมงาน เอช อาร์ ดี และทีมวิทยากรจาก เอราวัณ Edutainment Team ขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมมาโดยตลอด และเรามีความมั่นใจว่า การอบรมในครั้งนี้จะช่วยพัฒนาพฤติกรรมบุคลากรของโรงพยาบาล ให้เป็นผู้ที่มีจิตบริการที่เป็นเลิศ อันจะเป็นประโยชน์แก่ผู้ป่วยโดยทั่วกัน